วิธีการเปิด Wi-Fi ของตัวกล้องนี้นะครับ ตัว สี่ เค นะครับ ให้ถ้ากดอัดอยู่ให้เรากดหยุดอัดก่อนนะครับ กดปุ่มบนนะครับ แล้วก็กดปุ่มเมนู หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Wi-Fi นะครับ กดปุ่มบน แล้วเลื่อนมาว่า on นะครับ แล้วก็กดปุ่มบนอีกทีหนึ่ง Wi-Fi จะเปิดจะเป็นหน้านี้นะครับ พอเป็นหน้านี้เราก็มา search ที่ Wi-Fi นะครับ ที่มือถือเรา search คำว่า Wi-Fi มันจะขึ้นคำว่า เอ็น วี ที นะครับ ขึ้นต้นด้วย เอ็น วี ที ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าร่วมนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ พอมันติ๊กถูกแล้วเราก็เข้าไปที่แอป Lucky Cam ได้เลย ตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปที่ Wi-Fi ให้เรานะครับ แล้วก็เข้าที่โฟลเดอร์ก็จะเจอภาพที่อยู่ในมือถือทั้งหมดนะครับ เราก็เลื่อนดูว่าจะเอาอันไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ